ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่สามสิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสานงานด้านกีฬาเรือใบให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากล ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่เจ็ดประเภทและเรือใบเล็กสี่ประเภทมีนักกีฬาจากกว่าสิบประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเช่นญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศส การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอดปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นช่วงการแข่งขัน ห้า วัน วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการสวนพระองค์ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง ณ หาดกะตะโดยมีสมาชิกในทีมจำนวน สิบสี่ คน ในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยร่วมทีมด้วยโดยทรงทำหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่นการชักใบเรือการปรับใบเรือโดยทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ สองชั่วโมงห้าสิบ นาที การแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียซึ่งในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้า โดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวนสี่ลำจากสามประเทศได้แก่ไทยออสเตรเลียและอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าถือเป็นการแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อพัฒนามารีนาฮับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวังมีเงินสะพัดกว่า สองร้อย ล้านบาท ตลอดสัปดาห์การจัดงานจังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬาเยาวชนที่ต้องการฝึกทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป สำหรับการแข่งขันในวันนี้ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ในทั้งสองรอบการแข่งขัน
พร้อมพระพุทธเจ้าค่ะ